ท่องเที่ยวทั่วไทย ที่ไหนไม่รู้ ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทย ไปกันเลยนะพี่น้อง
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงส่องกล้องมองไทยกับหมอกกรุงเก่าครับ และสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวต่อจากจังหวัดเพชรบุรีที่เราติดค้างกับคุณผู้ชมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวต่อไปที่เราจะพาคุณผู้ชมไปนะครับและก็เช่นเคยครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับคุณก๊อตสลาวุธ จี เอ็ม ที่รูปหล่อที่สุดในประเทศไทยยังอยู่กับเราครับ สวัสดีครับคุณก๊อตครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
แม่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่
เป็นยังไง
เสียงตอบรับกลับเข้ามาเนี่ยบอกว่าถามเลย
ครับ
ครัวเก้าวัดเก้าบุญเมื่อไหร่จัด
อ้าว อันนี้ อันนี้เรียกว่าเป็นแค่ครึ่งหนึ่งนะ ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ยังมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ให้ท่านผู้ชม อ่า ทางบ้านและแฟนๆตะวันออกวาไรตี้อีกเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญครับ เมื่อพบผม อ่า ก๊อตสราวุธนะครับ ก็แน่นอนครับ ต้องพบกับคุณหมอกรุงเก่านะฮะ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมและสำหรับวันนี้จะมีอะไรให้กับคุณผู้ชมบ้าง
<laughs> ครับ
ไปชมกันครับ เป็นไงครับคุณก๊อตครับ
โอ้โห
ไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาดวันนี้
Amazing แน่ๆ
ครับผมเพราะว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่รวบรวมไฮไลท์ของจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็หลายวัดเลยทีเดียวที่เราได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสนะครับได้เห็นความสวยงามแล้วก็ได้เห็นแบบยังไงอ่ะจะเรียกว่าความมหัศจรรย์
ครับ ครับ
Amazing ก็ได้
ก็ได้นะ แล้วผมเชื่อเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับว่าหลายๆท่านนะครับ ยังไม่เคยเห็นในบางมุมที่เรานำเสนอด้วย
สงสารตากล้องผม
ยังไงครับ
กว่าจะได้ภาพพวกนี้มานะครับบางทีต้องโหนหอ
โอ้โห
ขี่จรวด ข้ามเขา แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วบางทีนี่ต้องลงทุนว่ายน้ำไปด้วย
สปิริตฮะสปิริตแรงกล้ามากๆนะครับ
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมอยากชมหรือยังครับ
ยังไง ครับ
ถ้าอยากชม ช่วงนี้ขออนุญาตพักแป๊บเดียวครับ
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทยไปกันเลยนะพี่น้อง
คุณผู้ชมครับและนี่คือวัดที่สี่ที่เราพาคุณผู้ชมมา
ถูกต้องครับ
นี่ก็คือวัดเขาบันไดอิฐ
ของบันไดอิฐครับผม
ในฐานะที่คุณก๊อตเนี่ยนะครับเป็นคนเพชรบุรี
ครับ ครับผม
แน่นอนครับ หน้าที่ภาระนี้ผมต้องขอมอบให้คุณก๊อต
ยินดีเลยครับ
ครับผม
ก็วัดเขาบันไดอิฐนะครับ มีความเชื่อว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำ
เป็นวัดเก่าแก่
นะครับ ถูกต้องครับคู่เมืองเพชรมาเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่ไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าใครเป็นผู้สร้างหรือใครดำริให้สร้าง
อือฮึ ครับผม
นะครับแม้แต่พระเจ้าเสือนะครับในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับก็มีความเรียกว่าศรัทธาในวัดนี้มากๆนะครับถึงขนาด
ใช่
ทรงดำริให้สร้างเรียกว่า อิฐ ขึ้นมาตรงนี้เลย
เมื่อก่อนนี้เขาไม่ได้ชื่อวัดเขาบันไดอิฐนะ
อ้าวจริงหรือเปล่าเอ๊ะ
เขาชื่อว่าเขากะไดอิฐ
อ๋อเป็นคำโบราณหรือเปล่าฮะอ๋อ
ครับผม แล้วพอต่อมาเนี่ยชาวบ้านก็พูดไปพูดมาพูดไปพูดมาจากวัดเขากะไดอิฐก็มาเป็นวัดเขาบันไดอิฐ
ครับ บันไดอิฐ แล้วจริงๆเนี่ยที่นี่ยังมีอะไรอีกน่าโอ้น่าชมอีกมากมายทีเดียว
เยอะมาก
ใช่ครับอยากจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ลองมาชมกันดู
ไปติดตามดีกว่าว่าวัดเขาบันไดอิฐเนี่ย
ครับ
เป็นอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยหลายท่านนะครับอาจจะรู้จักวัดเขาบันไดอิฐว่าเป็น ที่ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ
ครับ ถูกต้องครับ
แต่นอกจากนั้นล่ะคุณรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
นั่นน่ะสิคุณรู้ไหม
อ่าอยากรู้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปชมกันครับ วัดเขาบันไดอิฐอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีตั้งอยู่บนเขาบันไดอิฐสูงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเมตรเป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยและเคยเป็นวัดของพระอาจารย์แสงพระอาจารย์ของพระเจ้าเสือสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย พระอาจารย์แสงรูปนี้เป็นพระภิกษุที่มีเวทมนต์ขลังเชี่ยวชาญทั้งเรื่องด้านพุทธศาสตร์และไสยศาสตร์เดิมจำวัดอยู่ที่วัดมเหยงในกรุงศรีอยุธยาต่อมาย้ายมาจำพรรษาที่วัดเขาบันไดอิฐแห่งนี้พระเจ้าเสือได้ทรงออกติดตามขอให้ท่านกลับไปแต่ไม่สำเร็จ จึงโปรดให้บูรณะปรับปรุงในส่วนของวิปัสสนากรรมฐานแห่งนี้ขึ้นมา พร้อมทั้งโปรดให้สร้างพระอุโบสถ วิหาร เจดีย์กุฏิก่ออิฐถือปูน ถนนหนทางเดินและบันไดขึ้นเขาด้วยอิฐตลอดจากแม่น้ำเพชรบุรีขึ้นมายังวัด จึงได้เรียกชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดเขาบันไดอิฐมาจนถึงปัจจุบัน ศาลาแต่งแง่ง เมื่อสมัยโบราณ สมัยพระเจ้าเสือเสด็จมาทางชลมาศสู่จังหวัดเพชรบุรีศาลาแห่งนี้ สมเด็จพระเจ้าเสือได้ทรงใช้เป็นที่เปลี่ยนเครื่องทรง เพื่อที่จะเดินทางขึ้นสู่วัดเขาบันไดอิฐ คุณก๊อตครับ
ครับผม
ถ้าพูดถึงพระนอนนะครับประเทศไทยเราเนี่ยพูดจริงๆว่ามีหลายองค์
ครับ อ๋อเหรอครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระนอนจักรีที่จังหวัดสิงห์บุรี
อ่ะเคยได้ยินเคยได้ยินครับ
พระนอนอาที่กรุงเทพมหานครก็มี
ครับ
แล้วก็ที่อยุธยานี่ก็มี
ถูกต้องครับ
และที่จังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ก็มีเช่นกัน
อ่า
และถือว่าเป็นพระนอนที่ติดอันดับโลกด้วย เพราะว่าพุทธลักษณะของท่านนี่นอกจากจะสวยงามแล้วท่านยังองค์ใหญ่มากๆเลยทีเดียว
ใช่ครับ เรียกว่าเราพามาเนี่ยต้องไม่ธรรมดาครับ
ครับผมและที่วัดแห่งนี้นะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมได้เข้ามาอยู่ภายในนะครับ นอกจากจะได้เห็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าสงบร่มเย็นแล้วนะครับ
ครับ
ที่นี่ยังมีสิ่งดีๆ มากมายเลยทีเดียวนะครับ ที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
เรียกว่าคาดไม่ถึงกันเลยล่ะ
ครับผมอยากรู้ไหมครับว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ไปชมกันครับ
เชิญครับ
วัดพระพุทธไสยญาติหรือวัดพระนอน เป็นวัดเก่าแก่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อใด สันนิษฐานว่าเป็นวัดที่มีมาตั้งแต่สมัยพระนครศรีอยุธยา โดยสังเกตจากพระพุทธไสยญาติสมัยอยุธยา ยาว ยี่สิบเอ็ด วา หนึ่งศอก หนึ่งคืบ เจ็ด นิ้ว องค์พระพุทธไสยญาติหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพระนอน เป็นพระพุทธรูปที่จัดว่าใหญ่มากในประเทศไทย ซึ่งพระนอนองค์ใหญ่ในประเทศไทยมีเพียงสามองค์ด้วยกัน คือ พระนอนจักรี จังหวัดสิงห์บุรี พระนอนวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร และพระนอนที่วัดพระพุทธไสยญาติ จังหวัดเพชรบุรี ภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจ เช่น วิหารพระพุทธฉาย ภายในวิหารมีภาพเขียนฝาผนังสีฝุ่น เป็นรูปพระพุทธเจ้า พร้อมอัครสาวก และมีรูปปั้น พระครูสุชาติเมธาจารย์ เจ้าอาวาส ซึ่งท่านได้ลงมือปั้นเอง นอกจากนี้มีวิหารน้อย ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องเก่าแก่ สมัยอยุธยา รูปทรงคล้ายพระพุทธรูปพระประธาน วัดหน้าพระเมรุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวมชฎา ทรงเทิด มีตุ้มหู ผนังด้านข้างวิหารมีปากถ้ำโบราณใต้เขาวัง ยังคงอนุรักษ์ไว้ให้ชม ส่วนอีกหนึ่งที่ที่สำคัญ โบสถ์มหาอุด เชื่อกันว่าถ้าทำพิธีปลุกเสกของขลัง เครื่องรางต่างๆ จะได้ผลแน่นอน และที่นี่ก็เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดเพชรบุรี
ท่องเที่ยวทั่วไทยที่ไหนไม่รู้ต้องตามไปดู ส่องกล้องมองไทย ไปกันเลยนะพี่น้อง